กับเพื่อนๆที่ใช้ตัว Mac M4 นะครับ ก็ต้องการตัว Docking Station นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งสำหรับ Mac mini M4 นะครับ ก็คือตัว Orico Mini Link HDD Docking Station นะครับ ให้เรามาแกะกล่องดูนะครับ ตัวนี้กล่อง Orico นะครับ เพื่อนๆสนใจก็ดูในตะกร้าได้นะครับ ช่วงโปรโมชั่นลดลงมาเหลือ1,000 กว่าบาท แต่ราคาปกติก็ 2,000 กว่าบาทนะตัวนี้ ส่งไฟล์ข้อมูลสูงสุด 40 กิกะบิต per sec นะครับ ตัวที่เราซื้อมาไม่มีตัว HDD ในตัวนะครับ ต้องซื้อเพิ่มนะครับ หากเพื่อนซื้อตัวที่มี HDD ก็มีตัวเลือกให้ด้วยนะครับ สเปคหลังกล่องนะครับ เพื่อนลองดูนะครับ เดี๋ยวแกะดูด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีตัว docking นะครับ ก็ด้านล่างนะครับ จะมีตัวไขควงสำหรับกันช่องใส่ HDD นะครับ ซิลิโคนแผ่นนะครับ ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็สายโอนถ่ายข้อมูลนะครับ C to C Orico 40 Gigabit per sec นะครับ แต่ไม่นะครับ แล้วก็ตัวล็อกครอบ HDD นะครับ ก็ตัวน็อตยึดปิดฝา เข้าคู่มือการใช้งานแค่นี้ในกล่องนะครับ นะครับ ในกล่องให้มาประมาณนี้นะครับ เท่านี้นะครับ สายโอนถ่ายข้อมูลนะครับ C to C นะครับ ตัว Docking นะครับ ตัวฐานนะครับ mini link นะครับตัวนี้ มีตัวล็อกอยู่นะครับ นะครับ ฝาด้านในนะครับ ใส่ HDD M.2 ได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้า และเป็นด้านหลังแล้วแต่การวางของแต่ละคนนะครับ มีตัว จ่ายไฟเข้า 3 โวลต์เข้าไป 5 โวลต์ 3 แอมป์ ไมค์หูฟัง เป็นช่องแยกนะครับ แล้วก็ USB A 2 แล้วก็ต้องจอ นะครับ ช่องต่อกับตัว Mac Mini M4 นะครับ ตัวนี้ก็ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าไม่มีอะไรนะครับ ขอบข้าง บางดีนะครับ จะวางด้านบนหรือว่าด้านล่างของ Mac Mini M4 ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ทับง่ายนะครับ มันจะเป็นการยึดติดแบบ แม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ดึงออกง่ายนะครับ เป็นยึดติดแบบ แม่เหล็กนะครับ นะครับหลายคนวางราคานี้ก็ได้นะครับ ก็โอเคดีนะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ด้านหลังนะครับ จะต่อสายตัว PC Link นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ สะดวกนะครับ ติดตั้งให้ดีก็ติดตั้งท่านฐานนะครับ ครับหากเราต้องการติดตั้งตัว SSD นะครับ ตัวนี้เราลองติดตั้งดูนะครับ ง่ายนะครับ ตัวนี้ M.2 NVMe นะครับ สอดเข้าไปทางนี้ได้เลยนะครับจากนั้นติด ตัวแผ่นว่าจะ ล็อกก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้แม่เหล็กดูดติดอยู่นะครับ ต้องใช้ไขควงเล็งดีๆนะครับ นะครับเมื่อกัน ตัวน็อตให้ดีแล้วก็ ติดตัวแบตนะครับ จากนั้นก็ลอกตัวพลาสติกออกนะครับ จากนั้นก็ปิด ฝาครอบครับ ซึ่งจริงแล้วตัว ปิดฝาครอบก็ ยึดติดไม่ยากนะครับ จะยึดติดตอนหลังหรือว่าก่อนก็ได้นะครับ จะลองดูก่อนว่าจะลง ล็อกพอดีหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ได้อยู่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถไปใช้งานได้ตามปกติ ได้เลยนะครับ นะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา เชื่อมต่อดูนะครับ ครับตอนนี้เราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีไฟสถานะขึ้นด้านหน้านะครับ กล่องตั้งตัว Mac Mini M4 แล้วก็ตัว Docking Station นะครับ ตัวหน้าจอก็ขึ้น ปกตินะครับ เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็ง่ายดีนะครับ เชื่อมต่อพอร์ตด้านหลัง นะครับตรงนี้กล่อง Orico นะครับ Mini Link นะครับ นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ การใช้ตัว ครับสำหรับตัว Orico Mini Link ตอนนี้นะครับ เราเชื่อมต่อได้กับ Mac Mini M4 เรียบร้อยนะครับ จะวางด้านบนหรือวางด้านล่างก็ได้ แนะนำให้วางด้านล่างจะโอเคกว่านะครับ นะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ต่อหน้าจอแล้วก็ ตัว HDD ก็อ่านได้ปกตินะครับ นะครับ test speed ดูนะครับ ตอนนี้ speed ไม่ได้เยอะมาก Write แล้วก็ read นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็น่าสนใจดีนะครับตัวนี้ มันเป็นสนใจ mini link กล่อง Orico ดูในตะกร้าได้นะครับ